พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ผีปอบในคาบพระกับชี แค่ได้พูดคุยด้วย คนคนนั้นก็จะไหลตายอย่างปริศนา พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว จะมาจัดส่งภายในอีก15 นาทีข้างหน้า งั้นเราลองไปดูกันดีกว่า
โดนจกไส้แน่
เออตายแน่นอน
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ
เอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน dark web วันนี้เติมมาไปเจอเว็บไซต์หนึ่งหมุนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวได้ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวจากเว็บไซต์กันนะครับ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปดูกันเลย เฮ้ยเตย ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ dark web แล้วเว้ย และเราอยู่ในเรื่องเล่าปากต่อปากเว้ยเตย
อุ้ยเรื่องเล่าปากต่อปากที่เล่าต่อกันมานะ
เออ งั้นเราไปอ่านคำอธิบายก่อนละกัน เรื่องเล่าที่เล่าสู่กันฟังจนเป็นอาถรรพ์เว้ย
อุ้ยเป็นอาถรรพ์เลยเหรอวะ
น่าจะหลอนน่าดูเลยว่ะ
อืม
งั้นเราไปดูแล้วมีเรื่องเล่าอะไรบ้างไอ้เตย เรื่องเล่าแรกเนี่ย นักเรียนหัวขาด
อุ้ยหัวขาดนี่ก็เป็นผีหัวขาดเลยดิวะ
ก็น่าใช่เว้ยเตยมึงดูดิ เป็นนักเรียนด้วย อันที่สองเนี่ย พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว
อุ้ยอันนี้กูเคยได้ยินโคตรหลอน
อุ้ย โคตรหลอนนะกินตับไตไส้พุงอ่ะ
เออน่ากลัว
อันที่สามเนี่ย เปรตหลวงพ่อเว้ย
อุ้ยเป็ดหลวงพ่อพาเป็นเป็ดเนี่ยนะ
โอ้โห ก็น่าดีวะ คือมันต้องแบบทำบาปหรอ
อุ้ย ก็น่าดิ
อันที่สี่ผีเด็กแว้น
อุ้ยผีเด็กแว้น
แล้วมึงดูมอไซค์ขับเองเว้ยเตย
ผีแง้นแง้นก็โคตรสุดเลยดิ
เออ อันที่ห้าเนี่ย ปอบลิ้นดำ
อุ้ยปอดลิ้นดำมันจะเป็นยังไงวะ
อุ้ยก็น่าดีแบบลิ้นยาวๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออสีดำอย่างเงี้ยนะ
อันสุดท้ายคือแม่นาคพระโขนง
อุ้ยนี่ก็น่ากลัว
อุ้ยน่ากลัวแขนยาวเก็บมะนาว
อืม
แล้วมึงสนใจเรื่องเล่าไหน
ว่าเอาพาอุ้มหมาชี้อุ้มแมวดีไหม
กินตับไตไส้พุงอะนะ
เออ
หมาแมวดำด้วยนะ
ไม่เคยเห็นนานแล้วมึงไม่อยากเห็นเหรอ
เออกันก็เอาพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวแล้วกัน พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ผีปอบในคาบพระกับชี แค่ได้พูดคุยด้วย คนคนนั้นก็จะไหลตายอย่างปริศนา
อุ้ยแสดงว่ามาเราห้ามคุยด้วยนะ
เฮ้ยไหลตายด้วยอ่ะเออ
เออ
ถ้าคุยด้วยนี่ตายเลยนะ
ก็ใช่ไง
งั้นก็เอาพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวแล้วกันคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่า พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว จะมาจัดส่งภายในอีก15 นาทีข้างหน้า งั้นเราลองไปดูกันดีกว่า
โดนจกไส้แน่
เออตายแน่นอน
เฮ้ยน็อตพาอุ้มหมาชีอุ้มแมวมายังวะน็อต น็อต พาอุ้มหมาชีอุ้มแมวมายังวะ
โอ้ยเดี๋ยวกูดูให้เตยแป๊บนึง เฮ้ย dark web บอกพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวอยู่ข้างล่างแล้วเว้ย
เฮ้ยน่าจะมาแล้วว่าเสียงหมาเห่าหมาหอนว่ะไปดิไปลงไปปะ
เอ อไปเลยกูไม่สบายว่ะวันเนี้ย
อ้าวอะไรวะกูต้องไปดูคนเดียวเหรอ
มึงไปเจอ มึงไปเจอเขาเลย
จะหน้าตาเป็นยังไงวะจะหลอนปะวะตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ
ไส้กิน
ฮะ ไส้อะไรวะ
อ้าวโยม โยมอีกคนนึงไม่มาหรอที่อ้วนๆน่ะ
เฮ้ย มันรู้ได้ไงวะว่าไอ้น้อยมันอ้วน
ได้มากับโยมหรือเปล่าเห็นมาคนเดียว
เออแล้วแม่ชีไปไหนอะทำไมไม่เห็นมาเลย
อ๋อแม่ชีติดกิจอยู่นะน่าจะไปทำอะไรอยู่ไม่รู้
ฮะ อ้าวแล้วจะมาตอนไหนอะ
กำลังมา
กำลังมา กำลังมา อะไรวะ
หิว
เฮ้ยหิว
แดงเงียบๆเสียเลิกหมด บอกให้เงียบ กูหิวมีอะไรให้กินไหม
เฮ้ยมีอะไรให้กินไหม มีขนมหวานขนมหวานเดี๋ยวเราแป๊บนึงเดี๋ยวเอาขนมหวานมาถวายขนมหวานขนมหวาน ขนมหวานแล้วนะขนมหวานขนมหวานมาแล้วจ้า น่ากิน กินเลยอ้าวมือ
มึงชอบกินของหวาน
เอ้าจะได้กินอะไรไม่กินของหวานอ่ะ
กินตับ
ตับใครอ่ะ
ตับมึงไง
ก็มาดิกล้าปะล่ะ
กูกล้าแน่
กล้าก็เอา แล้วเมื่อไหร่จะกลับวะ พระในโลกจิต
เราไม่
อะไรนะ
กูรอไม่ชี
รอทำไมก็กลับไปเลย
กูไม่กลับมึงมาเหนื่อย
อ่ะแล้วถ้าแม่ชีมาแล้วกลับไปเลยนะ
ๆกูไม่กลับ
อ้าวจะกลับไม่กลับ
ไม่กลับ
จะกลับไม่กลับ
ไม่กลับ
ให้พูดใหม่อีกรอบหนึ่งจะกลับหรือไม่กลับ
กลับเอง
กลับเองแล้วรีบกลับเลยนะถ้าลงมาอีกรอบยังเห็นอยู่นะเจอแน่
ไม่เจอกูแน่
เออเดี๋ยวได้รู้ใครเจอใคร
โอ้ยแม่งถีบกูซะจุกเลย แรงคนหรือแรงควายไม่เห็นใจผ้าเหลืองกูเลยถือมาก็ถือมาไม่กลัวไงอีแดงอีแดงมันก็ไม่ช่วยกู เดี๋ยวนะขอแดกตับอีอ้วนนั่นก่อนไม่รู้จะสดหรือเน่าหรือจะฝ่อก็ไม่รู้แต่แดกอีนั่นเจอกูแน่อ้วน อ้วนมาเรียกกูขึ้นไป กูจัดการอีนั่นอีอ้วน
โอ้ย ไอ้เตยไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนกูหน่อย
เอออย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ย เอาเร็วกูไม่สบายอยู่ไอ้เตย
เออลงไปเลยลงไปเลยไม่มีอะไรหรอก
แล้วพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวเป็นไงบ้างอะ
กูไล่มันกลับไปละ
เอ้า แล้วมึงจะไล่กลับไปทำไมวะ โอ๊ย ไม่สบายอยู่ว่ะ หัวก็ปวด
อ้วน
เฮ้ย
อ้วน
เสียงอะไรวะ
หิว
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะเอาเฮ้ย
เอากูขึ้นไปหน่อย
ใครอ่ะ
พระไงกูหิว
เฮ้ย
กูอยากกินตับ
พระอะไรวะ
พากูขึ้นไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ยไม่ออกไปออกไป
พากูขึ้นไป
เฮ้ย
สงสารอีแดงหน่อย
นี่อะไรอ่ะ
มันรอมึงนานแล้ว
เฮ้ยนั่นหมาวะน่ะ
ขึ้นไปหน่อยอีอ้วน
เฮ้ย ไม่ออกไปไป
ขึ้นไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอะไรวะ
พากูขึ้นไป
ขึ้นมา เฮ้ย
โง่ อีอ้วน โง่แล้ว
โอ้ยไอ้น็อตเอ้าเฮ้ยตั้งนานแล้วมันยังไม่ขึ้นมาอีกเหรอวะ ไอ้น็อต เฮ้ย อยู่ข้างล่างเหรอวะไอ้น็อต ไอ้น็อต เอ้าเฮ้ย เอ้าแม่ชีก็มาแล้วที่ทำไมยังไม่กลับไปอีกอ่ะ
บอกแล้วไงเดี๋ยวกูกลับเอง
อ้าวกลับเองอะไรกลับไปเลย
ตอนกลับแม่ชีหิว หิวมาก
หิวมากงั้นเดี๋ยวได้ เดี๋ยวให้ขนมหวานแล้วกลับไปเลยนะ ดีนะเตรียมไว้อีกอันหนึ่งไม่ เรื่องเยอะไม่กลับสักที อ่ะ เหมือนกัน อร่อยอร่อยหวานหวานดูดิหมาก็ปลอมแมวก็ปลอม ติ๊งตองแพ็คคู่เลยว่ะ อุ้ย
กูไม่ชอบขนมหวาน
อุ้ยอะไรวะ
กูอยากกิน
กินอะไรนะ
กินตับมึงอ่ะกูอยากกินตับ
อย่า อย่าเข้ามา อย่า
กินตับ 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 จับมัน จับมัน กินตับ กินตับ มันทำร้ายไอ้แดง มันทำร้ายไอ้แดง ลงมา ไม่ไงไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม ชีวิตนี้ต้อง กินตับ ไม่รู้ว่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไปหนีแม่ชีแม่ชีหนี